สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำปาฏิหาริย์นะครับเป็นปาฏิหาริย์ในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ของหลวงพ่อลำไยปิยวันโนแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับ ข้อความต่อไปนี้ผมคัดลอกมาจากหนังสือที่ระลึกของหลวงพ่อลำไยเองนะครับ ในหน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะครับหัวข้อเรื่องที่ว่า สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดก่อนการสร้างสะพานนะครับสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดก่อนการสร้างสะพานมีการตีพิมพ์อย่างแพร่หลายนะครับผมจะขอยกนะครับจะขอยกข้อความมาแค่ส่วนหนึ่งนำมาเล่าในส่วนของปาฏิหาริย์เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านรับฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับขอให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณ ผมขออนุญาตเอ่ยนามของผู้ที่ได้เล่าเหตุการณ์นะครับเนื่องจากมีการตีพิมพ์อย่างแพร่หลายนะครับจะขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้ถูกถ่ายทอดโดย คุณครูสุทัศน์นะครับ ครูสุทัศน์หอทองนะครับ เหตุการณ์นะครับ เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นวันทำบุญสงกรานต์ท่านบอกว่าวันไหนจำไม่ได้นะครับ ขณะที่ผมได้กราบพระ รับศีลเสร็จแล้ว ได้ไปยืนที่นอกหน้าต่างนะครับทางเหนือของศาลาใหญ่นี้ เมื่อผมผลักหน้าต่างออกไปประมาณ สี่สิบห้า องศา และมองผ่านกระจกหน้าต่างออกไป กระผมตกใจมากนะครับท่านบอกว่ากระผมตกใจมาก เมื่อมองเพ่งไปอีกทีนะครับมองเพ่งไปอีกที ปรากฏว่ามีภาพสะท้อนนะครับ ภาพสะท้อนของรูปสะพาน สำเร็จนะครับ สะพานที่จะสร้างข้ามแม่น้ำแควครับอ่าสำเร็จปรากฏขึ้น มันภาพมันเหมือนเป็นสะพานจริงๆนะครับเห็นภาพที่สะท้อนขึ้นมาเหนือน้ำเป็นภาพที่เป็นสะพานจริงๆ แต่ภาพสะพานนั้นปรากฏอยู่เหนือน้ำมาประมาณสองศอกนะครับ ผมคิดว่าผมตาฝาดไปนะครับท่านบอกว่าผมคิดว่าผมตาฝาดไป จึงเรียกพระประเสริฐไปดู เรียกพระประเสริฐไปดูด้วยอีกรูปหนึ่งนะครับ ภาพก็ยังปรากฏอยู่นะครับภาพสะพานหลังนั้นก็ยังปรากฏอยู่ และเมื่อชาวบ้านอีกหลายคนได้ไปดูด้วย ต่างประหลาดใจกันไปตามๆกันนะครับ จนกระทั่งหลวงพ่อลำไยนั้นได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ ตัวของคุณครูสุทัศน์เองจึงได้ไปบอกหลวงปู่นะครับและได้ชวนท่านมาดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านดูภาพดังกล่าวที่ปรากฏอยู่ แล้วท่านก็ปรารภขึ้นว่า เออ เราไม่ทันสร้าง เทวดามาสร้างให้ก่อนแล้วนะครับท่านได้ปรารภออกมาว่าอ่าเรายังไม่ลงมือสร้างกันเลยแต่เทวดามาสร้างสะพานให้ก่อนแล้ว สะพานเราคงสำเร็จแน่ท่านกล่าวอย่างนั้นนะครับสะพานเราคงสำเร็จแน่ แล้วท่านก็เดินลงจากศาลาไป สุดท้ายนะครับ ภาพที่ปรากฏก็หายไป ภาพที่ปรากฏนี้ แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อลำไยที่คิดริเริ่มที่จะก่อสร้างสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำแคว ที่อยู่ ติดวัดนะครับ มีการคิดที่จะสร้างแต่ปรากฏว่ามีภาพนิมิตที่อัศจรรย์มากนะครับ แต่ปรากฏว่ามีภาพที่เกิดขึ้นต่อสายตาที่ผู้ได้มีผู้ได้เห็นนะครับ ว่ามีภาพสะพานนั้นเกิดขึ้น และมีประจักษ์พยานมากมายนี่คือสิ่งที่เป็นอัศจรรย์อย่างมากนะซึ่งสื่อถึงบารมีของหลวงพ่อลำไย ปิยวัฒโนแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าครับนะครับที่ท่านได้ริเริ่มที่จะสร้างขึ้นมา ครั้นเมื่อถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับการสร้างสะพานก็เริ่มขึ้น ด้วยความประหลาดใจในการก่อสร้างในสะพานครั้งนี้คือหลวงพ่อท่านมีเงินเริ่มต้นแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ มีเงินแค่ สองหมื่น บาท แล้วท่านก็ได้มอบนะครับมอบให้ครูสุทัศน์ไว้นะครับ หลังจากจ่ายค่าแรงในครั้งแรก เงิน สองหมื่น บาทนี้ก็แทบหมดไปนะครับท่านกล่าวอย่างนั้นนะครับ ท่านก็บอกว่าก็นึกในใจว่า จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคนงาน ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ก็มีคณะลูกศิษย์ของท่านได้นำผ้าป่ามาทอดถวายให้ และทุกครั้งที่เงินหมดนะครับและทุกครั้งที่เงินในการก่อสร้างสะพานนั้นหมดไป ท่านบอกว่าก็จะนึกอยู่อย่างนี้แล้วก็จะมีผ้าป่าจากคณะต่างๆมาทอดให้ทุกครั้งนะครับ จนกระทั่ง เดือนพฤศจิกายนนะครับถึงเดือนพฤศจิกายน สมเด็จพระสังฆราชครับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับณขณะนั้นท่านได้เสด็จมาทอดผ้าป่าหนึ่งกองครับ ได้เสด็จมาทอดผ้าป่าหนึ่งกองเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสน บาทเศษนะครับ เป็นจำนวนเงินถึง เจ็ดแสน บาทเศษ และสมเด็จพระสังฆราชนะครับท่านได้เล่าให้หลวงพ่อลำไยได้ฟังว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์มาสมทบทุนด้วยในครั้งนี้ถึง สองหมื่น บาทนะครับ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งหาที่เปรียบไม่ได้นะครับ และการกระทำของหลวงพ่อลำไยครั้งนี้นับว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อลำไยโดยแท้นะครับ สะพานนี้สร้างเสร็จในระยะเวลาแค่หกเดือนนะครับ ใช้เงินไปทั้งหมด สิบหก ล้านบาทเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นปาฏิหาริย์นะครับพี่ๆเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าหลวงพ่อลำไยนั้นท่านคิดที่จะสร้างสะพานและปรากฏว่าครูสุทัศน์หอทองท่านก็ได้เห็นภาพ เห็นภาพที่เกิดขึ้นว่ามีสะพานพาดระหว่างสองฝั่งแม่น้ำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นที่ประจักษ์อย่างมากว่าหลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีนะครับแค่คิดว่าจะสร้างก็เกิดภาพขึ้นมานะครับ ที่ประจักษ์ต่อใครหลายๆคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีของหลวงพ่อลำไยปิยวันโนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านผู้ที่มีศรัทธารับชมคลิปถึงวินาทีนี้นะครับ ขอให้บารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยและหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจงปกปักรักษาคุ้มครองอภิบาลรักษาทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังคลิปในครั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงพ่อลำไยเองนะครับขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ธนสารสมบัติต่างๆ ชีวิตขอให้มีความสุขตลอดไปสาธุครับ